คนไหนจะพูดก็บอกชื่อด้วยนะเพราะอาตมาจำชื่อไม่ค่อยได้เอาโยมอะไรจะพูด
จ้ะโยมหน่อยเจ้าค่ะ
หน่อยเอา
โยมหน่อย
โยม
เรียนถามพระอาจารย์ว่าในการที่เราจะเริ่มปฏิบัติเนี่ยพระอาจารย์ การที่บอกว่าทำเป็นปกติเนี่ย ยังไงคะพระอาจารย์
เอาที่เป็นปกติโดยไม่ทำก่อนนะ ปกติชีวิตประจำวันของเราอะ ไม่ได้คิดจะปฏิบัตินะ
ค่ะ คือโยมตั้งเป้าว่าโยมจะมาปฏิบัติเนี่ยแต่ได้ยินคำว่า เอาว่าทำเป็นปกติตรงนี้ค่ะพระอาจารย์
ปกติโดยที่ไม่คิดจะปฏิบัติ
เ
คำว่าปกติตรงนี้นะ
จ้าค่ะ
ปกติในชีวิตประจำวันน่ะ อยู่บ้านอย่างเงี้ย เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
และอารมณ์อะไรมาปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นแหละปกติของผู้ไม่ปฏิบัติ แม้ไม่อยู่วิเวกก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้คิดจะปฏิบัติ แล้วมาทำไม
เจ้าค่ะเราได้เมื่อเราตั้งใจมาปฏิบัติแล้วบอกว่าให้อยู่
นั่นดี ให้อยู่เฉยๆไม่ต้องปฏิบัติได้แต่คำว่าปฏิบัติตรงเนี้ย
เฉยๆใช่เพราะ
คือมันมีความ มุ่งมั่นตั้งใจ ว่าจะปฏิบัติและคำว่าปฏิบัติเนี่ยมันมีรูปแบบ ของการปฏิบัติ เอาโยมลองคิดว่าจะมาปฏิบัติเอาโยมทำยังไงเดี๋ยวจะรู้ว่ารูปแบบเป็นยังไง
โยมก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติมาปฏิบัติ
นั่นแหละ แต่ว่าตั้งใจตรงนั้นนะโยมทำยังไงคิดยังไง
นั้น วิธีการคือ โยม ตั้งใจมาที่โยมเคยทำก็คือดูลมหายใจ
คิดว่าจะปฏิบัติแล้ว
คิดว่าจะปฏิบัติแล้วโยมก็จะนั่งเก้าอี้
ก่อนที่จะมานั่งก่อนที่จะปฏิบัติโยมคิดยังไงตรงนั้น
เฉยๆ โยมคิดว่า จะดูลมหายใจ
นะคิดก่อน
คิดค่ะ
แล้วก็หาที่ตรงไหนดีอ่ะที่จะวิเวกจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ตรงไหนจะสะดวกกับการปฏิบัติก็
เจ้าค่ะ
จะมุ่งหรือแสวงหาสถานที่แห่งนั้น
เจ้าค่ะ
แต่จิตใจอ่ะเคยเห็นก็ไหมว่าจิตใจคิดว่าจะปฏิบัติแบบนั้น
ยังไม่เห็น
อันนี้มันเกิดจากก
แต่คิดเป็นการคิดเฉยๆเจ้าค่ะ
ารคิดขึ้นมาก่อนคิดว่าจะปฏิบัติแม้เรื่องการ
เจ้าค่ะ
ทำสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนามันก็ต้องคิดอย่างนี้แหละ
เจ้าค่ะ
โดยการปฏิบัติอ่ะมันมีรูปแบบ การปฏิบัติเราคิดว่าอาจจะปฏิบัติเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคิดว่าจะปฏิบัติแล้วต่อมาเอาเริ่มปฏิบัติ
เจ้า ก็คือหาที่นั่ง แล้วก็หลับตาแล้วก็ดูลมหายใจ
นี่คือการปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
มันเป็นอันนี้คือช่วงที่สอง ช่วงแรกคือคิดจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ช่วงต่อมาคือแสวงหาสถานที่ปฏิบัติ นะเช่นจะนั่งท่าไหนจะอยู่ตรงไหนวิเวกยังไงสงบยังไงนั่นหา
เจ้าค่ะ ค่ะ
เอาแล้วต่อมาเริ่มเอาหาที่วิเวกได้แล้ว เอาตกลงจะนั่งตรงนี้แล้วนะ
นะ เจ้าค่ะนั่งแล้ว
เอาแล้วทำไงต่อมา
ก็หลับตาแล้วก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่โยมปฏิบัติ
เอาให้เล่าตามที่เคยทำมา
ค่ะ ก็นั่งดูลมหายใจไป นั่งจนสงบสักพักหนึ่งแต่รู้ตัวอยู่ลมก็จะเบาลงไปเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวเอาเริ่มต้นตั้งแต่คิดจะดูลมหายใจ
เบาลง จะดูก็ดูไปเลย ก็ดูไปเลยว่าผ่านเข้า
ดูไปเลยแต่ตอนที่คิดจะดูนี่ก่อนดิ
คิดจะดู
เอาตอนแรกยังไม่ได้รู้ใช่ไหม ยังไม่ได้คิดอะไรแต่ต่อมาคิดว่าจะดูลมหายใจ
เจ้าค่ะ ก็คิดว่าจะดูก็ดู ดู
ไปดูไปรู้ที่ไหน
ดูที่ลมเข้าลมออก
ตรงนั้นเป็นตัวอารมณ์นะแต่ที่อาตมาถามนี่คือธรรมชาติที่เขาคิดจะทำ
เจ้าค่ะ
คิดจะดูกำหนดลมหายใจ
เจ้าค่ะ
ตรงนั้นไม่ใช่ลมหายใจลมหายใจมันเป็นอารมณ์แต่ตัวธรรมชาติที่รู้มันคือตัวไหน มันคือจิตหรือใจ
ค่ะ
แล้วความคิดที่จะดูมันอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อยู่ที่ลมหายใจแล้วนะนั่นเป็นอารมณ์อีกทีแต่จิตคิดจะดูอ่ะคิดจะรู้อ่ะ อ้าวตอนนี้ลอง คิดจะดู
คิดจะดู
มันไปรู้ที่ไหนตัวที่รู้อ่ะตัวที่คิดอ่ะ
ก็ดูที่คิดก็รู้ที่คิดไง
นั่นที่ตัวที่คิดได้อยู่ที่ไหน และตัวที่รู้ เนี่ยเนี่ยต้องไปรู้ว่าคิดจะดู แล้วจึงไปรู้ที่ลมหายใจ และส่วนมากผู้ปฏิบัติคิดจะดูลมหายใจมันก็ไปที่ลมหายใจเลย
ถูก
แต่ตัวที่คิดจะดูตัวที่รู้ที่จะดูลมหายใจตรงนั้นน่ะ มาเรียนรู้ตัวนี้ ตัวนี้คือ จุดเริ่มต้นของการ ทำกรรมฐาน หรือไม่ทำก็ได้พอรู้แล้วก็เลิกทำ เคยเห็นไหมเนี่ยจิตคิดจะดู มันอยู่ที่ไหน
โยมอย่างที่โยมเขาโยมที่ทำก็คือ ดูหายใจไปเลย
มารู้ที่อารมณ์เลย
ใช่
แต่จิตคิดจะดูอ่ะ เพราะลมหายใจเนี่ยมันเป็น รูปธรรม แต่จิตคิดจะดูอ่ะเป็นนามธรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถามถึงนามธรรมตัวที่ดูตัวที่รู้อ่ะ เคยเห็นเขาไหม้
รู ด้วยความคิดเป็นมโนเป็นความคิดของเรา
ความคิดก็ได้แล้วถ้าไม่คิดอ่ะ มันรู้เลยได้ไหม
ตอนที่มันผ่านการคิดมาแล้ว ถึงจะเห็นถึงจะรู้ว่าถึงก็รู้เองว่าหายใจผ่านการคิด
เอาตรงที่คิดเริ่มต้นที่เราจะคิด
ผ่าน คิดแล้วก็ดู
ตรงเริ่มคิดจะคิดเอาลองคิดจะดูตรงนั้นนะที่เป็นนามธรรมตรงนั้นนะ แต่ตัวลมหายใจมันเป็นรูปธรรม
อ๋อ ค่ะ
รูปธรรมนี่รูปเป็นอนารมณะ
เจ้าค่ะ
รู้อารมณ์ไม่ได้แต่ธรรมชาติที่รู้
ค่ะ
เคยเห็นไหม ถ้าไม่รู้ตัวนี้ปฏิบัติอะไรก็ไม่ได้หรอก เพราะไม่รู้ผู้ทำงาน
อืม อืม
ผู้ทำงานคืออะไรความเพียรสติสัมปชัญญะ
อืม
เป็นนามธรรม
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้จักเขาทำอะไรก็ไม่รู้ผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่รู้
อืม
รู้แต่อารมณ์
ความคิดของนั้นของเราไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นนามธรรมเหรือคะพระอาจารย์
ก็เป็นนามธรรมมาสิแต่มันอยู่ที่ไหนรู้ยังไงทำไมจึงรู้ว่าเป็นนามธรรมอ่ะ ตรงเนี้ยมีไหมตัวที่คิดอ่ะแล้วไม่คิดมีไหมรู้ได้ไหม
รู้ได้
เอาเรียนรู้กับธรรมชาติที่รู้นั่นแหละจะคิดหรือไม่คิดก็แล้วแต่
เจ้าค่ะ
ให้ไปเรียนรู้ตรงนั้น เรียนรู้ตรงที่คิดว่าจะทำหรือว่าไม่ได้คิดแต่ว่าก็รู้
อืม อ๋อ
จะเทียบเคียงให้เห็นว่าอย่างได้ยินอย่างเงี้ยเราต้องคิดไหม
ไม่คิด
แล้วทำไมจึงรู้
เพราะว่าได้ยิน
เนี่ย บางทีได้ยินแล้วก็รู้ไม่ต้องคิดก็ได้หรือได้ยินแล้วก็คิดด้วยก็ได้
เจ้าค่ะ
เคยเห็นไหมมันมีได้ทั้งสองอย่าง นี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเอาทีนี้ก็กลับมาเรื่องกำหนดลมหายใจ
เจ้าค่ะ
เอาตอนที่ยังไม่ได้กำหนดลมหายใจอ่ะใจมันไปทางไหน หรือว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีอารมณ์อะไรบ้าง
ก็ไม่ได้สังเกต
เอาก็ไม่ได้ศึกษาดิเพราะตัวสังเกตเป็นตัวศึกษานะ
ใช่ ไม่คือตอนที่คิดเนี่ยก็คือว่าคิดจะมาดูลมหายใจก็คิดแค่นั้นแล้วก็มา
อาตมาจะนำเสนอว่ามันมาจาก การที่เราไม่คิดอะไรก่อน
เจ้าค่ะ
หรือว่าคิดนึกปรุงแต่งก่อน
เจ้าค่ะ
คิดนึกปรุงแต่งเรื่องอื่นก็ได้ไม่ใช่เรื่องกำหนดลมหายใจ
อ๋อ เจ้าค่ะ
เคยเห็นความต่างกันไหมคิดที่จะปฏิบัติก็อย่างหนึ่งคิดแล้วไม่ได้ปฏิบัติก็อีกอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ยมันมีทั้งสองอย่างอ่ะ
อืม
ทีนี้จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติอ่ะเกิดจากการคิดนึกก็ได้ไม่คิดนึกก็ได้
เจ้าค่ะ
ทีนี้มารู้ตรงที่เราจะปฏิบัติตรงนี้เข้าเรื่องตรงนี้นะเข้าประเด็นตรงนี้ที่คิดจะปฏิบัตินะ
เจ้า เจ้าค่ะ
มันมีบัญญัติก็ได้มีปรมัตถ์ก็ได้คิดนึกก็ได้ไม่คิดนึกก็ได้
เจ้าค่ะ
แล้วรู้หรือเปล่า หรือไม่รู้ไม่รู้ก็ปฏิบัติไม่ได้นะ
ไม่รู้ คือโยมยังไม่เข้าใจความหมายว่า ตั้งใจ หรือรู้ คือมันทริคอยู่ตรงนี้ค่ะพระอาจารย์ว่า
เดี๋ยวลองใช้คำว่าตั้งใจนะคือตั้งใจจงใจ
เรา ที่จะปฏิบัติ
จะปฏิบัติ
ถูก
กับไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้คิดจะปฏิบัติ
นั่นแหละมันสิ่งที่โยมยัง
ที่ประเด็นคือตรงนี้ให้รู้ว่าที่เราไม่คิดปฏิบัติก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคิดจะปฏิบัติก็อีกอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แล้วทีนี้ให้เทียบเคียงเราไม่ได้คิดปฏิบัติเป็นอย่างไร
เจ้าค่ะ
กับที่พอเราคิดจะปฏิบัติเป็นอย่างไง
เจ้าค่ะ
มันจะมีความรู้สึกต่างกันนะ
ค่ะต่างกันต่างกัน
เนี่ยและอย่างเราไม่ได้คิดอะไรแล้วเสียง รถก็มาเสียงพูดก็ได้ยินอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดจะปฏิบัติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เห็นไหมหรือว่ากายที่กำลังนั่งก็มี อิริยาบถใหญ่ก็มีอิริยาบถย่อยก็มีทุกข์ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์ต่างๆพวกนี้เขาก็มี
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้คิดปฏิบัติหรอกแต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง
รู้
แต่พอจะคิดปฏิบัติน่ะมันเอาเฉพาะที่เดียวเช่นกำหนดลมหายใจมันก็เอาเฉพาะที่ เนี่ยที่นำเสนอว่าเคยเห็นไหมจิตคิดจะปฏิบัติ มันมีจุดโฟกัสที่ใดที่หนึ่ง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
รวมแล้วก็เพ่ง
จ้ะเข้าใจค่ะ
แต่จะไม่รู้ไอ้ตัวที่รวมที่เพ่งตรงนี้มันจะไปรู้ที่อารมณ์แล้วเช่นจะไปรู้ลมหายใจก็จะไปตรงนั้นเลย
เจ้า เจ้าค่ะ
ไอ้ตัวที่คิดไอ้ที่รวมไอ้ที่เพ่งตัวนี้ไม่รู้ใจตัวนี้ไม่รู้
เจ้าค่ะ
เอาอย่างเงี้ยพอคิดจะปฏิบัติเอาลองคิดปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
แล้วมันต่างกันที่เมื่อกี้ที่ไม่ได้คิดปฏิบัติยังไง
ต่าง
ต่างยังไง
ถ้า คิดจะปฏิบัตินี่มันไปเพ่งให้เห็นชัดๆให้เห็น
ไอ้เพ่งนี่คือมันรวมก่อนแล้วก็เพ่งไปหาอารมณ์ที่เราต้องการปฏิบัติ
มันรวมแล้ว ใช่ ค่ะมันก็จะเห็นชัดเจน
นี่เนี่ยตรงนี้แหละที่อาตมานำเสนออยู่
เจ้าค่ะ
แต่ที่เราไม่ได้คิดปฏิบัติอ่ะมันมาได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร แต่ถ้าเราคิดปฏิบัตินี่มันเอาเฉพาะที่อารมณ์เดียวโฟกัสอยู่ที่เดียว
เจ้าค่ะ
แล้วก็เพ่งจ้องเฉพาะที่เดียวอารมณ์อื่นฉันไม่เอาไม่ใช่ปฏิบัติ เนี่ยให้เทียบเคียงสองอย่างปฏิบัติกับไม่ปฏิบัติความรู้สึกต่างกันอย่างไร
เจ้าค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
เข้าใจก็จบไป แล้วยังสงสัยอะไรต่อ
ก็สงสัยต่อว่า เราก็เราไม่ปฏิบัติและเราก็ดู มันก็จะให้ว่าก็ฉันมาปฏิบัติอะ ตรงนี้อะค่ะพระอาจารย์ว่าก็ฉันมาปฏิบัติน่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอยู่ ใช่ก็มาปฏิบัติแต่ว่าไม่คิดจะปฏิบัติ
แล้วจะ ไม่ มันเป็นคำ
แต่เป็นการปฏิบัติโดยที่ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติ
อ๋อต้องใช้สำนวนนี้ว่า ไม่เพ่งจ้องไม่ก็คืออยู่ตามธรรมชาติ
หรือมีก็ให้รู้
อยู่ตาม มีอารมณ์อะไรเข้ามาก็ให้รู้เท่านั้น
แล้วก็รู้แบบธรรมชาติให้เขาเสนอเขาแสดงเรียกว่าให้ธรรมชาติเป็นครู
รู้แบบ
แล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติเขา
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราไปทำไปเพ่งไปจ้องควบคุมบังคับนั้นเราไป
เจ้าค่ะ
อีกอย่างกับธรรมชาติเขานะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันคนละเรื่องกับธรรมชาติเขาเราไม่ได้เรียนรู้เขาหรอกเพราะเราจะเอาเฉพาะที่เดียว แต่ธรรมชาติก็มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่เราเอาที่เดียว
เจ้า เจ้าค่ะ
เพ่งเฉพาะที่เดียวอ่ะมันก็ไม่ธรรมชาติอะสิ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ทีนี้ก็กลับมาเรื่องการเอามาอยู่วิเวก
เจ้าค่ะ
เราจะมาไปวิเวกก็คือมาเรียนรู้กิเลสตัวเองพูดง่ายๆจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เรียนรู้ด้วย แต่คำว่าปฏิบัติเนี่ยมันจะมีรูปแบบอยู่ ที่อาตมาเคยปฏิบัตินะ มันจะมีรูปแบบคือต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เช่นต้องสำรวม สำรวมของเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ธรรมชาติหรอก เราไปรวมๆที่ใดที่หนึ่งเหมือนกับตั้งใจจะปฏิบัตินั่นแหละแล้วก็มันก็จะรวมที่เดียวแล้วก็จะเพ่งไป แม้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยมันก็รวมอยู่ที่เดียวเช่นรวมที่ใจบางทีก็รวมอยู่ที่กายบางทีก็รวมอยู่ที่ใจบางทีก็รวมทั้งสองอย่าง แล้วก็เพ่งไปหาอารมณ์ นี่คือเราเข้าใจว่านี่คือรูปแบบเรียกว่ารูปแบบของการปฏิบัติ แต่ทีนี้การปฏิบัติที่มีรูปแบบแบบนั้นน่ะเราไม่เอา
เจ้าค่ะ
เราจะเรียนรู้ปฏิบัติโดยไม่มีรูปแบบ เพราะอะไร เพราะธรรมชาติมันไร้รูปแบบ แต่ถ้าเราไปสร้างรูปแบบการปฏิบัติขึ้นมามันจะไม่รู้จักธรรมชาติมัน ธรรมชาติมันก็มีตาก็เห็นหูก็ได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสประสาทอย่างดีมันก็ต้องเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัส แต่ถ้าเราไปควบคุมบังคับเอาไว้มันจะเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติมันไป
เจ้าค่ะสำรวมประสาทห้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องแล้วแล้วก็แล้วแต่อะไรที่มันจะเข้ามาหาเราถูกไหมคะอาจารย์
จริงๆจริงๆคล้ายคำว่าสำรวมภาษาไทยเนี่ย มันไปรวมๆที่ใดที่หนึ่งความหมาย คำว่าสำรวมของเราอะ
เจ้าค่ะ
แต่จริงๆตามหลักของ ธรรมชาติของเขาเขาเรียกว่าสังวร สติสังวร
นั่นแหละค่ะสติสังวรหรือว่า
หมายถึงสติสังวรตรงนี้ก่อนนะไม่ใช่ การทำสำรวมแบบนั้นนะความหมายคนละอย่างกัน
สำรวม อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเข้าใจเรื่องสำรวมหรือสติสังวรเนี่ยความหมายคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าสื่อความหมาย หรือว่าอิทธิพลของภาษา แต่ถ้าคิดว่าต้องสำรวมนะมันจะไปรวมๆที่ใดที่หนึ่งภาษาไทยมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ถ้าสติสังวรนะเวลาที่เขามีสติสังวรนะเขาจะปิดจะกั้น มีสติแล้วก็ปิดกั้นอกุศลต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ทำสำรวมแบบที่เราทำสำรวมรวมที่ใดที่หนึ่งของนั้นหรอกความหมายตรงนี้ต้องทำความ เข้าใจสื่อตรงนี้
อย่างเช่น ถ้าสมมติโยมเดินออกมาจากบ้านแล้วมามองต้นไม้เขียว มองมืออย่างเงี้ย ก็แสดงว่าอาจารย์โยมไม่มีสติแล้วถูกไหม
ก็ให้รู้
ก็ให้รู้แต่โยมสามารถทำได้
ให้รู้ ได้รู้ได้เพราะปกติอ่ะมันมีประสาทตายังดีมันมีอารมณ์มันก็ต้องเห็นประสาทหูยังดีมีเสียงมามันก็ต้องปรากฏ แต่ให้รู้ ไม่ใช่ไปห้ามห้ามไม่ให้เห็นไม่ให้ได้ยินไม่ให้มองไม่ให้ทำนู่นนี่นั่นไม่ใช่ห้ามอย่างนั้น ไอ้การห้ามตรงนั้นอ่ะไม่ใช่เรื่องของการ สติปัฏฐานไม่ใช่เป็นแบบนั้น สติปัฏฐาน เขาก็ต้องเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ แต่ว่า มันก็อย่างเช่นท่านยกตัวอย่างว่าสติสังวรนะเวลาเกิดอะ บาลีใช้คำว่าสติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสของกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นเวลาที่สติสังวรเกิดอะเขาจะปิดกั้นเองปิดกั้นอกุศล ที่มันจะไหลอาบฉาบทามาทุกอารมณ์ทุกทวารได้ แต่ในกรณีที่โยมว่าเมื่อกี้พอออกมารอบข้างนอกก็เห็นนู่นเห็นนี่ได้ยินได้ยินนี่ มันไม่มีสติสังวรแล้วไงก็ให้รู้นะ
อืม
และเวลามีสติสังวรเป็นยังไง ไม่ใช่ไปทำสำรวมไม่ใช่ไปเพ่งไปจ้องไม่ใช่ความหมายอันนั้นนะ
อืม อืม
อย่างที่โยมทำอ่ะพอคิดจะปฏิบัติแล้วก็ทำแล้วก็เพ่งจ้องตัวนั้นไม่ใช่สติสังวรนะ
อืม
เป็นการควบคุมบังคับให้อยู่ที่เดียวเพ่งจ้องอารมณ์เดียว เนี่ยมันจะต่างกันนะ